เย้ ทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่รายการ KPN Live สดแสบซี๊ดติดขอบจอแล้ววันนี้พูดเลยว่าซีดมากจริงๆนะคะเพราะว่าเราอยู่กับ สามหนุ่มหน้าถอดย้ำว่าหน้าถอดจริง ๆนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะทั้งหนุ่มบอมหนุ่มซันและหนุ่มเพชรของเรา เดี๋ยววันนี้ไปคุยล้วงลับกับเขาเลยดีกว่าว่าใครอยากรู้อะไรวันนี้ได้รู้พร้อมกันแน่ไปดูเลยค่ะไปพบเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับครับพี่บอมซันครับ
อุ้ยตอนละใส่เสื้อผ้าอภรณ์ทำไมอ่ะ
ใส่ดีกว่าครับมันหนาวครับ
อ๋อเหรอใส่ดีกว่าใช่ไหมเออเมื่อกี้แบบเฮ้ยใช่มากนะ
ฟินไหมครับฟินไหมฮะ
โอ้พี่พูดเลยว่าฟินมากจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นหน่อยเนี่ยกับพี่แอมเนี่ยอาจจะไม่ต้องถอดแต่วันนี้มาเป็นเราไง
อ่าฮะ ทำไมอะฮะ อ๋อก็เลยต้องถอดเป็นพี่หมิวมา
เราเราเป็นคนที่สุดทำอะไรมันต้องสุด
คือต้อง request อ๋อ แล้วคือปกติอยู่กับเพชรนี่ฟินไหมครับ
อืม
อะไรนะคะ
ปกติจัดจัดรายการกับเพชรนี่ฟินไหมครับ
โอ้โห
มึนครับอยู่กับเพชรละมึนครับ
มึนมาก เดี๋ยวนี้ร้ายเดี๋ยวนี้นางร้ายนางแบบต่อปากต่อคำ
เราต้องหัดพูดหัดจาไงครับผม
อืมจ้า ดีจ้ามาเดี๋ยวให้เขาเรียกว่าบอมกับซันแทะทะทะ
แนะนำตัวอีกทีแล้วก็แบบว่า
วันนี้ไม่ใช่อ่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นรู้ว่าตื่นเต้นรู้ว่าตื่นเต้น
ลองใครหมื่นครับ
ทักทายแนะนำตัวกับแฟนๆ
ทักทายเป็นแฟน
KPN Live หน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมบอม KPN ครับ
ไปต่อน้ำซันเลยค่ะ
โอเค ต่อไปครับซันครับ
ครับสวัสดีครับซัน KPN ครับผม
เอ๊ะ
โอเค คืออยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้รุ่นน้องครั้งที่สามของเราเนี่ยเขาจะมี tagline กันหมดทุกคนเลยเคยได้ยินใช่ไหมแบบอะไรสวยใสปากเก่งปากกล้าใช่ไหมอันนี้อยากจะรู้ว่าสำหรับสองหนุ่มเนี่ยมี
อืม เออ อ่ะฮะ เออ
tagline ให้ตัวเองบ้างหรือเปล่าไหนลองแบบ
อ่ะฮะ
อันนี้เราตั้งกันยัง
บอกบอก tagline
ยังยังไม่ได้ตั้งเลย
ให้ชาวป๊อปได้ฟังหน่อยเอาคิดสดเลยคิดสดเลย
มีบ้างมีบ้าง
เออเอาแบบว่าแบบที่เป็นตัวเองเป็นตัวเอง
บอมมีไหมคะ
หนุ่มเหนือ
หนุ่มเหนือ
อ่าหนุ่มเหนือ
เรือหางยาว
เออหนุ่มเหนือเรือหางยาวเออได้อยู่
อ่า
อันนี้ตั้งให้เราใช่ไหม
หนุ่มเหนือเลยดิ
หนุ่มเหนือ
ชอบกินเกลือกับข้าว
เออหนุ่มเหนือชอบกินแกงข้าวผ่านครับโอเค
โอเค
ไม่อันนี้ของผม
ถือเอาอันนี้ของท่านเหรอ
บอมหนุ่มเหนือชอบกินเกลือกับข้าว
อ่า
ดูมันมีเรื่องราวมากจริงๆอ่ะ
โอเคโอเค
ฮะ
ซันมั่ง
อาจารย์บ้าง
อ่าซันก็หนุ่มเหนือเหมือนกัน
เอาหนุ่มเหนือเหมือนกันเชียงใหม่เหมือนกัน
ต้องตั้งด้วยต้องตั้งด้วยหนุ่มเหนือ
หนุ่มเหนือ
ต้องเป็นซันดิ
อ่าซันหนุ่มเหนือ
ซันหนุ่มเหนือ
ท่านหนุ่มเหนือ
หนุ่มเหนือก็หนุ่มเหนือ หนุ่มเหนืออะไร
บอมช่วยคิดหน่อยช่วยคิด
กินมะเขือ
เออหนุ่ม
เป็น หนุ่มเหนือมีมะเขือพวง
อ๋อ
เออหนุ่มเหนือมีมะเขือพวงโอเคพี่บอกผ่าน
ชอบชอบชอบเออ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 เหมือนเป็นอาหารประจำประจำ
ดีจริงๆเลย
อาหารประจำ
ประจำตัวเนาะเออมะเขือพวงพวงด้วยดีดี
มะเขือพวงใช่ไหมครับจะพกติดตัวไปทุกที่เลยเผื่อหิวใช่ไหมเป็นคนแบบว่าหิวง่ายใช่ไหมครับตัน
พกติดตัวตลอดเวอะไรอย่างนี้เนาะ หิวง่าย
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค
ดีค่ะหิวก็เด็ดมากินเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบพกไว้ครับ
เออ
เนาะชอบโอเค
โอเคโอเค
อ่ะพูดถึงเขาเรียกว่าคอนเซปต์ในปีนี้บ้างดีกว่ากับ KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบสาม The Battle Series
ครับผม
เขาแบ่งกันเป็นฝั่งแล้วนะ
ฮะ
สมัยบอมกับสมัยซันเก่าไปปะไม่เก่านะไม่เก่าตอนที่บอมกับซันเป็นอยู่อะตอนที่ไปอยู่
ไม่เก่าครับ
KPN เขายังไม่มีแบ่งกัน
ครับ
เออยังไม่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้เขามีการแบ่งสีน้ำเงินสีแดงและสีน้ำเงินเนี่ยพูดเลยว่าเรื่องหน้าตา
ใช่
มาทางฝั่งเรา
ครับ
หน้าตาดีอ๋อ
แต่ฝั่งสี
เอามาละ
เฮ้ยบอม
เฮ้ยผมก็อยู่สีน้ำเงิน
น้ำเงินเป็นฝั่งเพชร
อ่า
ส่วนเรื่องเสียงร้องพ ลังเสียงอลังวังกาเนี่ยของเรา
อ่าไหนโชว์สิครับ
No
เนื้อ
เล่นอะทำอะไรก็ไม่รู้อะอ่ะโอเค
นะ
อยากอยู่สีไหนถ้าต้องเลือกอยากสีอยู่สีไหนอืม
ถ้าต้องเลือกอยู่สีไหนจริงๆบอมอยากเลือกเป็นสีแดงแต่พอดีทีมงานหรือว่าใครหลายคนเนี่ยที่เขามองเข้ามาเนี่ยบอมต้องอยู่สีน้ำเงินแน่ๆ
อืม อื ม
ไม่ใช่ว่าหน้าตาดีนะครับไม่ใช่ว่าหน้าตาดีแต่เสียงร้องไม่ถึง
ทำไมทำไม
ล้อเล่นครับล้อเล่น
เดี๋ยวจับเด็ดมะเขือเลยเนาะ
แหม
มะเขือวันนี้
ชอบนะครับมะเขือเนี่ย
ของของซันของซันอ่ะอยากอยู่สีคิดว่าตัวเองต้องได้อยู่สีน้ำเงินแน่นอน นิดนึง
ก็เขาให้มาสีน้ำเงินเราก็พยายามทำให้มันเป็นสีน้ำเงินจริงๆก็ทุกวันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินแล้วครับเต็มตัว
ก็ เออพยายามสร้างสร้างอยู่อ่าโอเค
<laughs> มั่นใจ
หนุ่มซัน
ครับ
ครับผม
หนุ่มเหนือ
ฮะ
กินมะเขือพวงสิ
เออ
อ่ะสีอะไรดีคะน้องซัน
เป็นอยากเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยากอยากร้องเพลงเก่งๆใช่ไหมครับก็มีเห็นรุ่นพี่แต่ละคนแบบว่าร้องเพลงเก่งๆกันทั้งนั้น
อืม อืม
นะสี
ค่ะ
ก็
แดงของเราแบบว่าเก่งๆทั้งนั้นนะเพียวแอรี่พี่อาร์ตอะไรอย่างงี้สุดยอดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ก็เป็นไม่ถึงเหมือนกัน <laughs> โอ้โหต้องเป็น
เลยขอเน้นหน้าตาไว้ก่อนเออเป็นสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่ครับ
อืม
ไปนะ
ครับแล้วตอนนี้มีอัปเดต
โอเค
เดี๋ยวขอถามก่อนแล้วแล้วเพชรเพชรสี
ผลงานอะไรอ่า
เออ
อะไร
อ่า
เพชรเหรอครับเพชรมั่นใจครับเพชรสีน้ำเงินครับ
โอ้
เพราะจริงๆแล้วสีน้ำเงินของเรานะครับ
มันน่าเหลือเกิน
ไม่ใช่แค่หน้าตาดีครับเราร้องเพลงก็ดีด้วยฮะเสียง
มันได้
เออ
ก็ดีด้วยครับสีน้ำเงินคือครบเครื่องฮะ
อืม เออไม่สนอยู่แล้วพี่เน้นเสียง
แน่นอน ฮะเป๊ะไหมเป๊ะไหม
no
เอาลิ้นเข้าไปด้วยเดี๋ยวออกมา
คือ พี่เห็นหน้าตัวเองในจอหรือเปล่าว่าหนึ่งของพี่หน้าเป็นยังไง
แย่มากใช่มีพี่แอบเห็นพอดีอะว่าแต่ให้อัปเดตผลงานหน่อยดีกว่าว่าทั้งหนุ่มบอมและหนุ่มซานตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังมีงานอีเวนต์เดินแบบถ่ายแบบเรื่อยๆครับแล้วก็ส่วนที่ผลงานที่ผ่านมาก็คือมีละคร
อืม อืม
Club Friday หรือซีรีส์สองครับชื่อว่าตอนรักไม่ได้หรือไม่ได้รักครับผมยังหาดูได้อยู่ใน
เออ
YouTube ครับ
เออเออเออจะบอกว่า
ล้านวิวแล้ว
ล้านวิวแล้วครับ
กระแสแรงมากนะใช่ล้านวิวแล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นพระเอกล้านวิวแล้วครับ
แล้วแบบว่านี่เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในการเล่นเออเล่นแบบว่าซีรีส์อย่างนี้หรือเปล่า
พระเอกล้านวิว
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลย
เออแล้วแบบว่าเปิดตัวอย่างนี้โจ้งๆเลยมานั่งเด็ดมะเขือกัน
<laughs> มะเขือ
รู้สึกยังไงบ้างเออ
ไม่ถึงขนาดเด็ดมะเขือ
<laughs> บอมรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเปิดฉากมากับแบบพี่โอเลยแบบชายรักชายเลยอย่างนี้แบบเปิดตัวอย่างนี้คนมองว่าเราแบบเด็ดมะเขือเปล่าเออ
เออ พี่บอมบอกว่าดีใจนะที่ได้เปิดตัว ฟินฟินฟิน
เออบอมว่าไงบอมว่าไง
เพชร เพชรจะมาฆ่ากันในรายการอย่างนี้ไม่ได้นะ
บอมรู้สึกไงบ้างกับกับพีเออผลงานครั้งแรกตรงนี้
ก็ตอนตอนก่อนประกวดเอ้ตอนก่อนที่แบบจะแสดงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็ยังเกรงๆอยู่เพราะว่ากลัวกระแสอะไรต่างๆนานาแต่พอ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอได้ถ่ายจริงๆก็ตอนนี้พอกระแสตอบรับมาดีๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นความโชคดีมากกว่าที่เราได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วก็ทุกวันนี้คือกระแสมันดีมากจนเรารู้สึกว่าเราไปไหนมาไหนเราคนรู้จักเราจริงๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทาง
เออ ค่ะ
Club Friday ด้วยจริงๆครับ
อืมแบบว่าได้เปิดโอกาสตรงนี้ให้บอมได้แสดงความสามารถเนาะแล้ว
ใช่
ครับผม
ซันล่ะตอนนี้ซันทำอะไรอยู่คะ
ครับผมก็เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลครับผมสามคนนี้เลยเพชรบอม
อ๋อ
ใช่เราจะเป็นโปรเจกต์สามคน
ซันครับผม ใช่ครับ
ฉีกเสื้อปะ
ปลายปีนี้
เยอะไปเยอะ
ฉีกไปด้วยแล้วเราเล่น เอ็ม วี ไปด้วย
เอ อต้องอย่างนี้สินะ
ต้องรอดูต้องรอดูครับ
บอมพอจะเปรยได้ไหมว่าจะเป็นซิงเกิลเพลงเร็วเพลงช้า อาร์ แอนด์ บี หรือว่าแบบ
อ๋อรีไม่
rock and roll ยังไงคะ
ก็อาจจะเป็นแบบว่าชิลๆฟังสบายๆอาจจะเป็นแบบ สามหนุ่มที่แบบว่า
ใส่ชุดหนังปะ
เท่ๆอะใส่ชุดหนังเลยหนังแท้เลยใช่ไหม
แบบหนังแบบหนังจริงอะ แท้อะไรอย่างเงี้ยสาวๆต้องอยากดูแน่นอน
หนังจริง ก็แบบเป็นผู้ชายอบอุ่นอบอุ่นเงี้ยครับเพลงฟังสบายๆ
อืม
นี่จริงๆสามสามคนเนี่ยก็คือมีสามสไตล์สาม
ประมาณนั้น
character ก็
เออเออยังไงยัง
ครับ
อาจจะมีเพลงออกมาแต่ละอย่างมันจะแบบเออให้เห็นถึง
ไงของของบอมอะ ตรง character ของแต่ละคน
ใช่ใช่ครับอาจจะมีมากกว่าหนึ่งเพลงสองเพลงสามเพลงอะไรก็ว่าไปก็
ใช่
เออ
ขอให้ติดตามกัน
อ่าแน่นอนอ่ะเพชรเพชรว่าไง
ครับ
ครับเนี่ยเพราะว่าจริงๆสามคนของเราเนี่ยเราจะมีชื่อเฉพาะด้วยที่ว่าแยกออกมาก็คือใช้ชื่อว่า
เฮ้ย
The Sign ครับผม
ซ้าย
The Sign
ใช่เพราะว่าของชื่อของเราสามคนเนี่ยถือว่าเป็นความพิเศษเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละสิ่งอย่างเลยอย่างของเพชรเนี่ยก็คือชื่อเพชรใช่ไหมครับ
เออ
diamond ก็คือความแข็งแกร่งความเข้มแข็ง
เอ
แล้วก็เป็นอัญมณีที่มีค่ามากๆใช่ไหมครับ
อ อื
ส่วนซันเขาก็เป็นแบบพระอาทิตย์แบบเจิดจ้าแบบเป็นศูนย์รวมของจักรวาลมีแสงสว่างในตัวเองใช่ไหม
ม เออว่ะเออเออว่ะ เออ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 
ก็เป็น The Sign เป็นสัญลักษณ์เหมือนกันส่วนพี่บอมเขาคือเป็นระเบิดที่พอร้องพัดตุ้มตายเลย
ดัง ไม่ใช่ ความดัง ความดัง
ความ
เออ
แบบว่าอ่า
ดังใช่เหมือนกับบอมอะไรอย่างงี้
คือแต่ละคนแบบเขาเรียกว่ามีแบบ symbol มีสัญญา มีนัยยะของตัวเองออกมาแบบชัดเจ
ใช่ถูกต้อง ใช่เราก็เลยจะใช้ชื่อว่า
นอะไรอย่างเงี้ย
The Sign
เออ
อ่าประมาณนั้น
เออเออเออ
ฉันจับข้างได้ไหม
เริ่มกลัวไหมเริ่ม
เริ่มเริ่มกลัว
ไม่ไม่มะเขือมะเขือ
ก็คืออย่าเชื่อเป็น โอเคกลับกลับมา
ชุดชุดกลับมา
ทุกคนกลับมา เรามาถ่ายรายการกันต่อเถอะ
เพราะตอน ไม่ได้เหลือน้อยหรอก
โอเค เรามาคุยกันต่อเรามาคุยถึงคนนี้ดีกว่าที่เราไปถ่ายกันมาสุดสัปดาห์นะครับกับหนุ่ม
โอเค อ่ะ เออ
อ่า
หน้าถอดเป็นไงบ้างหลังจากที่เราได้มานี่นี่อ่านี่มีรูปด้วยมีรูปด้วยเราต้องมาโชว์หน่อย
เออ อู้ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตายแล้วตายแล้ว
โชว์แฟนๆนะครับเราดูคนเดียวครับอย่าดูคนเดียวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์โชว์เราไม่อยากเก็บไว้คนเดียวแน่นอน
ฮะกล้องซูมฮะกล้องซูม
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
นี่ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหน้าของเรานะครับสามคนฮะเพชรบอมซันนะฮะ
เฮ้ยสุด
ซันเป็นเด็กยกถัง
ซันจะเป็นเด็กยกถังนะฮะส่วนพี่บอมก็ลื่นหกล้มครับส่วนเพชรก็กำลังจะปีนขึ้นมาช่วยพี่บอมเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่า
เฮ้ยสุดอ่ะ บอมบอมนั่งอยู่ที่พื้นนั่งเกยมะเขืออยู่นะ
อ่า เราจะไม่จบเรื่องมะเขือใช่ไหมครับ
เอ๊ะอะไรกับมะเขือ
เออ เออ
อ่า
มะเขือแขนเกยแขนอยู่เอออะไรนี่นี่นี่อันนี้หนุ่มหนุ่มซานเออถือถังออกซิเจนเนาะเพชรอ่ะ
คือถังออกซิเจนเออ เพชรกำลังแบบขึ้นมาจากน้ำอะไรอย่างเงี้ยไปดำเก็บปะการังมาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เอออะไรอย่างงั้นเออเก็บเขือเนาะเอ
กำลังเก็บมะเขือมะเขือ
อเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นี่นี่เล่มเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่
ใกล้บ่อ อ่าฮะ เป็นฉบับเดือนสิงหาครับผม
ลืมซื้อได้ไงโอ้สิงหาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สั่งย้อนหลังได้
หมดแล้วฮะหมดแล้วฮะ
ย้อนหลัง
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยครับหนังสือเล่มนี้
เอาไปสแกนได้ครับ
เออดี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 สแกนเก็บไว้
ถ้าไม่ให้เขาอุดหนุนดิพี่สแกนอะไรล่ะ
อ่ะแล้วถามก่อนเลยไหนมาเรื่องถอดถอดและวันนี้ขอเขาเรียกว่าเก็บเออกระแสขับไนทีนมานิดนึงถามเลยว่าเวลาถอด
อ๋อเวลาถอด
เวลาจะอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเวลาจะอาบน้ำ
เราถอดชิ้นไหนก่อน ถอดอะไรก่อน
อืม
ถอดถอดกางเกงในก่อน
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแกไม่ใส่กางเกงก่อนเหรอ
พี่
เดี๋ยว
เขาใส่กางเกงอยู่ข้างนอก
ลองใส่กางเกงไว้ข้างนอกครับต้มแมน
ใครจะอยู่
แกจะเป็นซูเปอร์แมน
เป็นซูเปอร์แมน
เขาถอดกางเกงในก่อน
อ่ะเวลาแบบว่าจะอาบน้ำเนี้ยเราเราถอดชิ้นไหนก่อนถอดเสื้อถอดอะไรถอด
ก็ถอดนาฬิกาก่อน
เออ
อ่า
เดี๋ยวมัน
นาฬิกา
ถอดนาฬิกาก่อน
เปียกแล้วมันจะเสียครับ
อืม
ชอบอ้อมค้อม
เออ
ห้องของ
หลังจากนาฬิกาล่ะ
อ่าแล้วจากนาฬิกาเป็นอะไรครับ
สาวๆเขารอฟังอยู่พี่ไม่ได้รอหรอก
แล้วก็ถอดถอดแหวนถอดสร้อยถอด
อืม
โอเคครับข้ามมาที่ซันเลยครับ
รองเท้าถอด
นะครับผมก็
ซันครับซันถอดอะไรครับเวลา
ซันซันถอดอะไรถอดอะไร
ถอดถอดเสื้อก่อนครับต้องถอดเสื้อก่อนแล้ว
ถอดเสื้ออืม
แล้วก็
ก็ถอดกางเกงครับผม
แล้วก็
อืม
ถอดกางเกงในครับผม
พอแล้ว
อ้าว
อ่ะเพชรเพชรเพชร
ครับของเพชรนะครับก็ต้องถอดรองเท้าก่อนครับ
เพชรเพชรอย่าอย่าอย่าสร้างภาพเพชร
เพราะว่าปกติแบบอยู่ที่บ้านเป็นแบบใส่รองเท้าเข้าบ้านอะไรเงี้ยเป็นแบบฝรั่งอะไรเงี้ยอินเตอร์อะไรเงี้ยก็ต้องถอดรองเท้า
อืม เออเออ บ้านอยู่สวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างนั้นเออ
เอออยู่สวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยอากาศเย็นฮะ
อ้อมค้อมซันเป็นคนตรงๆรู้เลยเนี่ยเออมาตรงเนาะอ่ะโอเคอันเพชรถามบ้างสินะตาเพชรถามนะเออ
อ่าฮะอ่าแล้วทีนี้ ถือว่าเราได้เป็นรุ่นพี่ของ เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้ว
อืม
ครับ
มีอะไรอยากจะแบบฝากถึงน้องๆไหมครับทั้งสีแดงทั้งสีน้ำเงินเลยแบบจะแนะนำอะไรน้องๆเป็นพิเศษไหม
อืม
ก็แนะนำว่าอย่าอย่าทะเลาะกันแล้วกันครับก็
อยากทำการเพราะว่าเป็นแบบที่ใช่ไหม
สีแดงใช่มันเป็น battle แล้วก็แบบว่าต้องต้องมานั่งเถียงกันตลอดว่าเนี่ยสีสีเราดีกว่านะสีนายแบบไม่ดีหรอกอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อือฮึ
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นผมว่า
แล้วไม่อืม
ผมว่าแบบว่าทั้งสองสีเนี่ยก็ต่างว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็ต่างเข้าร่วมประกวดเหมือนกันแล้วก็
อือฮึ
ครับ
อยากให้ตั้งใจมากกว่าแล้วก็อยากให้ดูมองเพื่อนอีกทีมหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมเหมือนกันที่แบบว่า
ค่ะ
อ่ายังไงก็บ้าน เคพี
ตั้งใจอ่าช่วยกันมีอะไรคอยปรึกษากันสีแดงสีแดงเต้นไม่ได้ขอสีน้ำเงินช่วย
เอ็น เนอะอ่า ครับ อ๋อแบบสีแดงยีร้องอยู่สีน้ำเงินออกมาเต้นเลยอย่างนี้
อืม
เออ
เป็นแดนเซอร์ให้
ใช่ถ้าถ้าแบบว่าสีน้ำเงินร้องไม่ได้ขอสีแดง
สีแดงก็มาร้องแทนบอกยึดไมค์มาเดี๋ยวร้องเองอ๋อขอช่วย
ไม่ใช่ ขอช่วยเฉยๆขอคำแนะนำเออประมาณนั้นครับ
โอเค
อ่า
อืมโอ้ถือว่าเป็น
เป็นพี่ที่ดีมาก
คนแรกที่ที่พูดที่ดีมากครับคนอื่นเขาจะมีแบบแข่งแย่งชิงดีกันอะไรอยากเด่นอยากดังนี่ครับพระเอกของเราครับซัน
ดูหล่อเนาะ เออ
เค พี เอ็น ครับขอปรบมือครับ
ขอบคุณค่ะยินดีมากจริงอ่ะเดี๋ยวก่อนถามก็เลยคือไหนๆมารายการเราแล้วเนี่ยเราไม่ต้องอ้อมค้อมไม่มุบไม่มิบอย่ามาแบบแอปแมนแอปแบบว่าตอบหล่อๆกันไป
อ่าฮะ
ถามเลยตอบตรงๆว่าปีนี้มองใครไว้ว่าสีนี้ใช่สีนี้เจ๋งคุณชนะแน่นอน
อ่า พี่บอมครับพี่บอมเป็นคนพูดตรงฮะ
เออ
พูดตรงครับ
ครับอืม
มาเลยค่ะ
ตรงมากพี่โอ้โห
เอาตรงๆยัง
ยัง
ค่ะ
มองว่า เค พี เอ็น สิบขวัญ
โอ้โหนี่คือแบบเจาะ
ขวัญ
จริงๆจริง
เจาะเบอร์เลยนะไม่ใช่แค่สีอย่างเดียว
เออเออเออชัดดีชอบชอบ
ๆเพราะว่าอย่างแรกเลยที่หนึ่งเขาหน้าตาดี
อือฮึ
ครับ
สองเขาร้องเพลงดี
เออ
ครับ
สุดท้ายคือรุ่นมีพี่รหัสดี
โอ้โหคือจะบอกตัวเองเค
อ๋อ
พี เอ็น สิบว่างั้น
คือเลยจะบอกว่าตัวเองเป็น
นี่แต่ เค พี เอ็น เก้าของผมคะแนนนำอยู่นะครับใครครับ
เออ
ลูกเกดนะฮะคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับคะแนนโหวตตอนนี้นะฮะ
ลูกเกดลูกเกด เออ
หลายๆวีคมันมีคนคนที่ขึ้นสูง
มีขึ้นมีลง อ่า
เออ
อีกอาทิตย์หนึ่งตกรอบก็มี
เออเอาสิมันแรงอย่างนี้มาอีกมาอีก
คนนี้ คนนี้เขาจะอยู่บนยอดดอยของ
อ่ะ
เค พี เอ็น เก้าอย่างนี้เสมอไปจนถึงแบบคว้าถ้วยพระราชทานครับผม
แล้วถามหน่อยบวชหรือยัง
แล้วนั่นน้องเข้ามาในรายการผมหยิบมือถือเปิดขึ้นมาให้ดูเลยนี่เลย
ต่อรายการนะต่อเวลาหน่อย
ขอบคุณมากค่ะที่แบบโหวตให้หนูอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเลย
เออเออเออ
เคพีเอ็นเก้า
รีบโหวตก่อนน้องเขาเข้ารายการใช่ไหมพี่
แล้วเดี๋ยว แล้วถ้าน้องถ้าน้องไม่เข้ารายการจะบวชไหม
ไม่โหวตสิ โหวตอยู่แล้ว
เดี๋ยวปล่อยลานจอดรถไหมเอออะไรอย่างงี้อาซันซันว่าไงใครสีไหนแน่นอน
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ฉันว่าคนนี้ครับ เค พี เอ็น แปดครับผม
เค พี เอ็นแปด
ใครคะ
อ่าโด่งครับโด่งเพราะว่าเป็นน้องรหัสผมด้วย
โด่งใช่ไหมโด่งโด่ง เค พีเอ็น แปด นั่นเราเชียร์น้อง
เชียร์
เออ
กันหมดเลยพวกนี้
น้องรหัสมัน
คือจะบอกว่ามีพี่ดีว่างั้น
มันแบบว่า ใช่เพราะว่าผมว่ายังยังไม่เริ่มประกวดมันยังยังไม่รู้อะไรหรอกครับ
ค่ะ
เราจริงนะ
อาจจะแบบว่าถ้าถ้าผ่านวีคแรกแบบปุ๊บอาจจะแบบเริ่มรู้แล้วครับว่า <coughs> อ่าคนไหนดีคนไหนแบบว่าเฮ้ยคนนี้แบบตอนนี้ตอนแรกๆโอเคนะทำไมตอนนี้ร้องไม่ดีอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นอย่างนั้น
อือฮึ เออ เออเออเออ
ผมก็เลยเชียร์น้องรหัสไปก่อน
เชียร์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเผื่อดูแววใครมีแววมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไป
เดี๋ยวค่อยแบบ
ใช่ครับ
อืม
โยกย้ายไปเชียร์คนอื่นแทนอะไรอย่างงี้ไปเชียร์สีแดงบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
นะ ก็เชียร์น้องด้วย
เอาเชียร์น้องด้วย
เออ
เออครับ
โอเค ดีดีดี
อ่ะโอเคนะคะก็เดี๋ยวให้บอมกับซันฝากผลงานอะไรนิดนึงดีกว่า
จะจบแล้วเหรอครับ
อุ้ยอยากอยู่ต่อจริงเหรอ
อยู่ต่อใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเชิญพี่บอมมาต่อ
ต่อ นึกว่าจะมีเบรกก่อนแล้วก็มาใหม่อะไร
อ๋อ โอ้ยหมดแล้วดิเดี๋ยวไว้คราวหน้ามาแน่นอน
ครับผม
อ่ะ
เอาฝากหน่อยครับผล
อ๋อฝากเลยใช่ไหม
ฝากเลยค่ะฝาก
งานครับ
ฝากเลยครับ
เลยค่ะ
ก็ขอฝากผลงานบอมนะครับ หลายๆอย่างเลยนะอนาคตอาจจะมีเพลงอย่างที่สองคนนี้บอกนะครับแล้วก็จะมี อะไรหลายๆอย่างก็อยากให้ติดตามกันดีกว่าครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
มีอะไร ค่ะ
อะไรนะ
เอาอะไรเอาฝาก
เค พีเอ็น ครั้งที่ยี่สิบสามก็อยากให้ติดตามกันนะครับว่า
อ๋อ ใช่
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่แบบสนุกและมันจริงๆ
แล้ว
อือหือ
ใช่วันวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์
ครับผม
เออใช่ว่ามาเลยยัง
ที่สิบสี่กันยานี้นะ
สี่
ไงค่ะ
ฮะ
สี่กันยายนนี้ครับ
ห้าทุ่มครับผม
ใช่แล้วห้าทุ่มนะฮะทางช่องมอนนายทีวีนะครับจะ
ใช่อย่าลืมเปิดดู
on air เป็นเทปแรกนะครับเป็นการคัดเลือกผู้เข้าประกวดจากทั่วประเทศไทยนะครับเพื่อหาทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินนะครับผม
อือหือ อือหือ
ใช่
ครับ
ก็จะมาเปิดเผยใบหน้าแบบทั้ง
ครับผม
เต็มเต็ม
สิบคนใช่
อืม
อย่าลืมเชียร์กันที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เค พี เอ็น อวอร์ด นะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันแล้วก็อย่าลืม
ใช่แล้ว
สิบสี่ กันยาครับต้องเปิดอย่าพลาดครับผม
ใช่แล้วนะมาช่วยกระชากเรตติ้งกันหน่อยนะอีกหนึ่ง
ครับผมแน่นอน
ครับ
ช่องทางที่จะให้คุณได้เขาเรียกว่าใกล้ชิดกับศิลปิน เค พี เอ็น ก็คือ เค พี เอ็น เว้นและตามที่ข้อความนะคะส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า นั่นเองค่ะอ่า
ครับผมส่วนคนไหนนะครับอยากจะโหวตให้น้องๆผู้เข้าประกวดทั้งสิบคนนะครับก็พิมพ์ เค พี เอ็น นะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่ทุกคนเชียร์นะครับผมแล้วก็ส่งไปที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับผม
ใช่แล้วนะคะอ่ะก็โหวตกันมาเยอะๆแล้วกันสิบสี่
ใช่แล้ว
นี้ย้ำอีกทีดูกันให้พร้อมเพรียงกันนะคะห้าทุ่มที่โมเดิร์นไนน์ทีวีช่องเก้านั่นเองโอเควันนี้ต้องขอบคุณบอมและซันมากๆ
ครับผม
ครับ
เลยที่มาเปลื้องผ้าโชว์เรานะ
ขอบคุณ
เออมาโชว์มาของมะเขือกันไปเนาะเออเก๋ๆกันเนาะโอเคไว้คราว
ไม่ขอบคุณอื่นเลย
โอเค
หน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสก็มาเจอกับเราได้ใหม่ละกัน
ยินดีครับ
ครับ
เรายังมีเวลาอีกประมาณเกือบสองเดือนนะเออ
ใช่แล้วคือเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะเป็นทีมสีแดงเพราะว่าเราเจอทีมสีน้ำเงินมาสองวันแล้ว
เออ เขาจะมากลัดมันให้ดูไหม
อะไรนะครับ
กลัดมันเปลื้องผ้าอย่างเงี้ย
ไม่ฮะสีแดงเขาจะมาร้องเพลงครับ
ไม่
แล้วเขาจะมีมะเขือพวงไหม
ผม
อ๋อ เขาจะมีไหมนะไม่มีเนาะน่าจะมีบอมคนเดียวนะที่ชมมะเขือแบบนี้เนาะอ่ะ
ช่วงเกิดในรายการเลยนะ
โอเคเอาเป็นว่าฝากติดตามรายการของเราด้วยนะคะแล้วก็ชมออนไลน์ค่ะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท POP TV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองวันนี้หมิวและ
เพชรครับ
ขอบคุณค่ะและบอมและซันต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เออเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะคะกับรายการ
ครับผม
เคพี
เค พีเอ็น Live
เอ็น Live สดแสบ
สดแสบซีดติดขอบจอสวัสดีครั
ติดกับเราค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
บ